ที่จังหวัดหนองบัวลำภู
ครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าไอ้บอล
อืม
ไอ้บอลนี่เป็นลูกเขยคลั่งนะคุณผู้ชมแล้วไปก่อเหตุเรียกว่าโอ้โหโหดจริงๆ
จริง
ไปฟันแม่ยาย
ครับ
เอามีดเดี๋ยวฟันแม่ยายแล้วไม่พอขับรถกระบะนะคะไล่ชนแล้วก็ทับน้องสาวแม่ยายเสียชีวิตคุณผู้ชมเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายไล่เรียงกันไปให้คุณผู้ชมได้ทราบนะเริ่มจากเมื่อวานนี้ไอ้บอลเนี่ยเป็นลูกเขยที่อาละวาดไปก่อเหตุฆ่าแม่ยายน้องสาวแม่ยายเสียชีวิตไป2รายและมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้อีกหลายรายนะคะเริ่มต้นเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านทุ่งโพหมู่5ตำบลโนนสะอาดอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพบผู้หญิงทราบชื่อภายหลังคือนางกุหลาบแก่นเท้าอายุ75ปีนางกุหลาบเนี่ยก็คือแม่ยายของนายบอลนี่แหละถูกฟันที่ศีรษะด้านหลังแล้วก็ตามลำตัวนอนจมกองเลือดสภาพแบบนี้อยู่บนถนนไปถึงกู้ภัยพยายามปฐมพยาบาลช่วยปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะยังมีผู้บาดเจ็บอีกหลายรายจากเหตุการณ์นี้นะมีคนนึงเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีบุญเรืองและเสียชีวิตขณะนำส่ง1รายส่วนที่เหลืออีก2รายมี1รายที่อาการหนักนะคะอาการสาหัสส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดหนองบัวลำภูอีกรายหนึ่งอันนี้บาดเจ็บเล็กน้อยกลับบ้านได้เรื่องนี้เนี่ยฟังจากปากผู้ใหญ่บ้านหมู่4ผู้ใหญ่บ้านวันชัยอุตรนครผู้ใหญ่บ้านวันชัยเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์นะเขาเล่าบอกว่าเมื่อวานสักประมาณสัก5 โมงเย็นตอนนั้นเนี่ยกำลังช่วยงานวัดชาวบ้านมาแจ้งผู้ใหญ่มีเขาตีกันทำลายร่างกายกันใช้อาวุธมีดเนี่ยไปก่อเหตุการณ์บอกที่ไหนที่บ้านของนางฉันทนาหรือว่าน้ำโดยคนก่อเหตุเนี่ยก็คือบอลนี่แหละสามีของน้ำนี่แหละคนบาดเจ็บก็คือนางกุหลาบซึ่งก็คือแม่ยายของนายบอลก็เป็นแม่แท้ๆของนางน้ำคุณผู้ชมผู้ใหญ่บ้านวันชัยไปถึงปุ๊บตอนแรกพูดคุยก่อนเกลี้ยกล่อมให้บอลเนี่ยวางมีดลงแต่นายบอลน่ะกลายเป็นว่าวิ่งเข้าใส่ผู้ใหญ่นะตะโกนสวนมามึงอยากตายใช่ไหมจังหวะนั้นเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งนายโชคชัยนะคะก็ตามหลังมาหลบไม่ทันถูกนายบอลฟันอย่างจังเลยนะจนเขาล้มลงไปแล้วโดนฟันอีกหลายแผลฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านเล่าเรื่องหน่อยค่ะ
ไปถึงมันไม่ได้พูดอะไรเลยมันวิ่งออกมาพอเห็นใครจะไปช่วยยายมันก็วิ่งออกมาฟันเลย
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นร่างยายนอนอยู่ข้างถนนเนาะ
ครับอยู่ข้างถนนหลานก็โอบกอดไว้เลือดก็เต็ม
คือ ใคร ใครจะเข้าใกล้ร่างนี่ปุ๊บจะวิ่งใส่เลย
ครับจะวิ่งใส่เลย
อืม
ลักษณะว่ามันเจตนาอยากให้มันตาย
อ่าครับแล้วทีนี้สายันก็จะไอจะเข้าไปช่วยยาย
ลักษณะนี้มันคิดนะ ครับ ครับอย่าไปช่วยแม่ยายไง
ครับไอคนก่อเหตุก็วิ่งออกมาเลย
อันนี้ก็เห็นว่าวิ่งออกมาวิ่งใส่ก็ฟันตรงนี้แต่มันไม่เข้า
อืมมัน
รู้สึกว่าแกจะมีอะไรดีๆ
มีของดีอ่ะครับ
คนอื่นนี่เข้าหมด
แล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงศาคณาญาติตัวละครจะเยอะนิดนึงแต่ที่เขาก่อเหตุทำร้ายร่างกายเนี่ยจนเสียชีวิตต้องบาดเจ็บหนักเนี่ยนี่คือครอบครัวญาติเขาทั้งหมดนะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นนางแววตาคนนี้เนี่ยเป็นน้องของนางกุหลาบก็คือน้องสาวแม่ยายนี่แหละ
โอ้โฮ ครับ อา
เขาเนี่ยมาที่นี่พร้อมกับสามีก็คือนายสายันมาถึงปุ๊บเนี่ยรีบมาช่วยแต่ว่าถูกนายบอลเนี่ยไล่ฟันนายสายันเนี่ยต่อสู้นะคะพยายามจะแย่งมีดถูกฟันบาดเจ็บส่วนนางแววตาเนี่ยหันหลังวิ่งกลับเข้าหมู่บ้านจะขอความช่วยเหลือทีนี้พอนายบอลเห็นว่าแววตาเนี่ยวิ่งไปหาคนมาช่วยใช่ไหมนายบอลกระโดดขึ้นรถกระบะโตโยต้าสีดำคันนี้คุณผู้ชมแล้วขับรถไล่ชนนางแววตาน้องสาวแม่ยายเหยียบซ้ำเสียชีวิตค่ะ
ครับ
ก่อนที่รถกระบะคันนี้จะพุ่งเข้าไปในบ้านของชาวบ้านข้างทางจนได้รับความเสียหายคือท้องรถเนี่ยมันไปติดกับท่อนไม้ไปต่อไม่ได้แล้วนายบอลก็เลยตัดสินใจลงจากรถแต่ยังไม่จบ
อา
มือยังมีมีดอยู่ไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์จากร้านขายอาหารแห่งหนึ่งแล้วก็ขี่หลบหนีไปค่ะ
หลังรับแจ้งเหตุนะครับตำรวจสภ.ศรีบุญเรืองครับนำกำลังมาที่เกิดเหตุครับตรวจสอบร่องรอยหลักฐานแล้วก็พบว่าก่อนจะหลบหนีไปนั้นครับตัวนายบอลหรือว่าไอ้บอลเนี่ยนะฮะใช้มีดทุบทำลายโทรศัพท์ iPhone ของตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้ตำรวจนั้นรู้เส้นทางหลบหนีนี่แปลว่าไม่ได้คลั่งนะ มันยังมีสติอยู่นะ
วางแผนได้เหรออย่างนี้
จากการสอบสวนก็พบนะครับว่าตัวนายบอลเนี่ยเป็นชาวบุรีรัมย์ครับมาอยู่กินกับตัวแฟนของเขาเนี่ยซึ่งเคยมีสามีมาก่อนตั้งแต่เมื่อปลายปี 63 ที่ผ่านมาแล้วครับวันเกิดเหตุเนี่ยเมื่อตัวแฟนของนายบอลเนี่ยทะเลาะกับนายบอลครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าคู่เนี่ยทะเลาะกันบ่อยตัวแฟนสาวเนี่ยได้เปิดเสียงโทรศัพท์เพื่อให้นางกุหลาบได้ยินเสียงที่เขาทะเลาะกัน
ค่ะ
จากนั้นครับตัวนางกุหลาบหรือว่าคุณยายเนี่ยนะฮะซึ่งบ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสัก500 เมตรก็จูงลูกสาวของตัวนางฉันทนาหรือว่าแฟนนายบอลเนี่ยมานะครับก่อนที่ตัวยายกุหลาบจะถูกฟันครับจากนั้นลูกสาวของตัวนางฉันทนาเนี่ยรีบวิ่งกลับไปขอความช่วยเหลือจากตัวคุณแววตาแล้วก็นายสายันครับก่อนที่ทั้งคู่จะมาที่บ้านเกิดเหตุและอย่างที่บอกแล้วครับว่าตัวนายสายันก็เข้าไปสู้ตัวคุณแววตาก็วิ่งหนีสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าไอ้บอลมันขับรถชนแล้วถอยมาเหยียบซ้ำครับเบื้องต้นพี่สาวนางฉันทนาก็บอกว่าสาเหตุที่ตัวบอลเนี่ยนะฮะทะเลาะกับภรรยาบ่อยน่าจะมาจากความหึงหวงเพราะว่าตัวนายบอลเนี่ยเคยจับได้ว่าแฟนเนี่ยเคยนอกใจแล้วก็เคลียร์กันจบแล้วนะแต่ผู้ชายเนี่ยมันไม่จบมักจะเอาเรื่องนี้มาพูดประจานทะเลาะกับภรรยาอยู่บ่อยครั้งแถมระยะหลังครับตัวผู้ชายเองเนี่ยเพิ่งถูกไล่ออกจากงานเพราะฉะนั้นแล้วจะพูดอะไรไปเนี่ยภรรยาเป็นคนหาเงินเข้าบ้านก็เลยกลายเป็นเหตุให้เหมือนกับคงทะเลาะแล้วพาน
อืม
ก็เลยทะเลาะกันบ่อยยิ่งขึ้นครับ
ความคืบหน้าในคดีคุณผู้ชมพลตำรวจตรีศักดาเหมือนโพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำภูมีการเรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนนะคะลงพื้นที่ยังจุดเกิดเหตุสั่งการให้ตำรวจเนี่ยไล่ล่าตัวนายบอลขอให้ศาลพิจารณาออกหมายจับตำรวจมีการกระจายกำลังเน้นเป้าหมาย2พื้นที่นะคะคือในตำบลโนนสะอาดและตำบลนากอกแต่ว่าพื้นที่รอบนอกเนี่ยมีการจัดชุดติดตามหาข่าวเช่นกัน แต่ก็ไม่มั่นใจว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่หรือว่าออกนอกพื้นที่ไปแล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งก็คือผู้ก่อเหตุในบอลเนี่ยที่มันหนีไปเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อ ก็คาดว่ายังหนีไปได้ไม่ไกล ขณะเดียวกันศพของนางกุหลาบและนางแววตาเป็นสองพี่น้องนะ
ครับ
ใช่ไหมคุณผู้ชมเสียชีวิตทั้งคู่นะญาติญาตินำมาตั้งบำเพ็ญกุศลคู่กันที่บ้านทุ่งโพนะคะ ก็มีญาติญาติมีเพื่อนๆมาร่วมงานด้วยความโศกเศร้าค่ะน้องสาวภรรยาของนายบอลเล่าพฤติกรรมพี่เขยแล้วก็พี่สาวบอกว่าทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันประจำแต่ว่าพี่สาวรักสามีมากส่วนสาเหตุที่นายบอลทำร้ายยายจนเสียชีวิตคาดว่าน่าจะมีเรื่องไม่พอใจอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ใช่
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ได้ทำร้ายพี่ทำไมถึงไปทำร้ายยาย
อืม
มันอาจจะมีหลายประเด็นนะคะ
อ๋อ
เป็นไปได้ไหมว่ายายไปพูดอะไรให้มัน
น่าจะเป็นไปได้ค่ะชอบตี
ก่อนหน้านั้นก็เคยทะเลาะกันบ่อยอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะก่อนหน้านั้นทะเลาะ
อืม
เจ็บหนักไหมแต่ละที
กันบ่อย บางครั้งก็เส้นเลือดฝอยตาแตกบางครั้งก็ได้เข้าโรงพยาบาลเพราะมันถีบตกกระได
อ๋อแต่ใช้มือไม่ได้ใช้อาวุธ
บางครั้งใช่ ค่ะบางครั้งก็แขนเคล็ด
แสดงว่าทะเลาะกันบ่อยมากเลย
ช้ำ ใช่ค่ะไปทำงานที่โรงงานซีพีก็ทำร้ายเหมือนกัน
เบื้องต้นครับคุณผู้ชมครับยังไม่สามารถตามตัวนายบอลได้นะครับขณะที่ทีมข่าวก็ลงไปในพื้นที่บ้านของนายบอลครับที่บ้านท่าพระตำบลโคกขมิ้นพลับพลาชัยบุรีรัมย์ครับไปที่บ้านเกิดของนายบอลครับปรากฏพบกับคุณยายของนายบอลครับชื่อว่านางเนียมนะฮะยายเนียมบอกว่า พฤติกรรมของหลานชายเอาจริงๆนะหลานเป็นคนอารมณ์ร้อนมักทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นประจำครับกระทั่งเมื่อ 3-4 ปีก่อนเนี่ยภรรยาหนีไปอยู่บ้านที่หนองบัวลำภูหลานชายก็ตามไปแล้วก็ทะเลาะกันเรื่อยๆมาครับ
เคยตีเมีย น่ะเหตุจะได้ไปอยู่โน่นก็เพราะตีเมียนี่แหละแล้วก็พ่อแม่เขาห่วงลูกเขา
อืม
เขาก็เลยเอาลูกไปอยู่โน่นก็มันก็เลยตามไป
อ๋อ บอลก็เลยตามไปอยู่ด้วยไปอยู่นานยังครับ
จ้ะ อยู่ได้3 ปี
อ๋อ
3 ปี4 ปีแล้ว
อืม
เขาเหมือนกันเขาว่าไง จะติดยาติดอะไรด้วยหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้นะเขาก็ไปอยู่นู่นแล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องเพราะเขาตัด
อ๋อ
เฟซตัดไลน์ตัดเบอร์อะไรหมดเขาไม่เคยติดต่อหายายติดต่อหาแม่เขาก็เลย
อ้าว
ไม่นี่เลย
ทำไมล่ะครับ
เขาโกรธเพราะพี่สาวโทรไปด่าว่ามีเงินก็ซื้อทองโชว์ซื้อโทรศัพท์โชว์ แล้วก็โชว์เงินเป็นกองไอ้นี่แล้วพี่สาวก็โทรไปว่าแต่ทำไมมีเงินขนาดนั้นทำไมไม่
อืม
เลี้ยงดูแม่ดูยายทำไมไม่ส่งให้แม่ให้ยายกินมั่ง
อ๋อ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยเรารู้อย่างหนึ่งคือพฤติกรรมของในบอลอุปนิสัยของเขาเนี่ยคือยายเนี่ยฝั่งครอบครัวเขาก็บอกเลยมีพฤติกรรมที่อารมณ์ร้าย
ครับ
ใช้ความรุนแรงเป็นประจำแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าตอนนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะที่เขาคลุ้มคลั่งแล้วก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้มีเรื่องยาเข้ามาเกี่ยวข้องไหมหรือว่าดื่มสุราอะไรหรือเปล่านะทำไมถึงก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยมนะยายบอกว่าครั้งนี้หลานก็น่าจะเอานิสัยเดิมๆไปใช้ก่อเหตุทำร้ายภรรยาอีกแต่ว่าครั้งนี้มันรุนแรงถึงขนาดว่ามีคนเสียชีวิตนะคะฝากไปถึงบอลนะบอลมอบตัวเถอะนะโทษจะได้ลดลง
อืม ครับ ครับ
ยายบอกเลยบอกยังไงก็หนีไม่รอดถ้าเกิดติดตามข่าวอยู่นะคุณก่อเหตุแบบนี้นะหลักฐานทุกอย่างมันมัดตัวคุณนะคะ
ครับ
ก่อเหตุแบบนี้อยากจะให้คุณเนี่ยมอบตัวนะคะบอล
ครับนี่คุณยายเองก็เป็นห่วงเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
มอบตัวดีกว่านะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ